ลูกค้ามาเข้ามาให้ดูฝาท้ายนะครับ ส่วนมากเนี่ยถ้าเวลาเราเปิดท้ายวิ่งเนี่ย ถ้าไม่ดามบูชฝาท้ายเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยแผ่นไหนเนี่ยหลุดออกมาเลย แล้ววิธีสังเกตเนี่ยสังเกตยังไงถ้าเกิดเราเริ่มมี รอยแตกอย่างเงี้ยนะครับถ้าเรามีรอยแตกแบบเนี้ยที่มันเริ่มเป็นรอยขีดอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครเริ่มเป็นอย่างเงี้ยแล้วให้รีบมาทำนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะฉีกเยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเราดึงฝาท้ายแล้วมันยึกยักยึกยักเนี่ย อันนี้คือบูทตัวเมีย บูทตัวเมียมันแตกนะครับเนี่ยพอมันแตกเสร็จปุ๊บมันให้ตัวได้ แล้วถ้าเราปล่อยไว้นานเนี่ย ตอนแรกมันเป็นวงกลมใช่ไหมมันจะกลายเป็นรูปไข่แทนอย่างนี้เห็นไหมครับทั้งสองข้างเลยมันจะพาตัวผู้เนี่ยเสียไปด้วยนะครับก็คือบูทตัวเมียบูทตัวผู้ฝั่งนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมตัวแรกมันจะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับแต่นี่มันคอดเข้านะครับแต่มันจะเริ่มเสียไปด้วยเสียยันฝาท้ายเวลาจังหวะ เราเปิดฝาท้ายเวลามันทุกของเวลาเราโยนอะไรเนี่ยฝาท้ายมันจะไอตัวไฟท้ายเนี่ยมันจะแตกนะครับอันนี้ชิ้นส่วน อันนี้เดี๋ยวผมซ่อมให้นะครับ แต่ว่าข้างนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับข้างนี้แค่เริ่มฉีกตัวเม็ดอาร์นิดหน่อยแต่ว่า ด้านนี้คือทะลุออกมาแล้วนะครับ เนี่ยแผ่นนี้ก็ทะลุออกมาแล้วฉีกเลยนะครับ เพราะว่าแล้วบางคนจะถามว่าทำไมไม่ทำตอนป้ายแดงนะครับหรือว่าตอน เพิ่งออกมาใหม่เพราะว่ามันทำไม่ได้หนึ่งถ้าเป็นรถป้ายแดงเราจะไม่ทำเพราะว่า มันจะไม่ให้สีรถลูกค้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ซีเรียสก็อีกเรื่องนึงก็อาจจะพ่นสีอะไรให้แบบนี้นะครับแต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยทำเพราะว่าถ้าเป็นป้ายแดงนะครับแต่ถ้าที่จริงอ่ะ ไม่จำเป็นต้องรอหาในเธอเราเห็นรอยฉีกเล็กๆเนี่ยเราก็ต้องรีบมาทำเลยนะครับเพราะว่า เห็นไหมครับ เนี่ยชิ้นส่วนเนื้อหายไปเลยมันก็จะฉีกไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะแตกทะลุออกมาเหมือนข้างนี้นะครับเนี่ย ปกติผมจะใช้ CO2 เชื่อมนะแต่ว่าบอกลูกค้าแล้วว่าต้องใช้แก๊สเพราะว่าที่จริงต้องหยุดปีใหม่แต่ว่าลูกค้าเข้ามานะครับก็ไม่เป็นไรก็ทำให้ ส่งท้ายปีนะครับ แล้วก็นี่จะต้องทำให้เข้ารูปทุกอย่างนะครับ แล้วก็เชื่อมรอยแตกบริเวณนี้นะครับ อันนี้คือเข้ารูปแล้วนะครับก็เหลือเอาฝาท้ายมาลองก่อนที่จะดามนะครับต้องให้พวก แผลพวกอะไรเนี้ยเข้าที่เดิมก่อนส่วนมากจะชอบเชื่อมด้านในแบบนี้นะครับพอเชื่อมด้านในเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นขี้เป็นอะไรเวลาเราใส่ออกไปมันก็จะไม่แนบนะครับเพราะว่าไม่ควรเข้าไปเชื่อมด้านในเพราะว่ามันจะทำให้ตัวเมียเนี่ยเสียไปด้วยนะครับเราต้องให้เข้ารูปแบบนี้แต่ข้างนี้จะไม่เท่าไหร่นะครับแค่ชิ้นส่วนเนื้อหายเฉยๆเดี๋ยวก็จะ เชื่อมเก็บให้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะทาสีก่อนนะครับแล้วก็ลองฝาท้ายนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีรอยบุบตรงมุมไฟท้ายขวานะครับที่เอาขึ้นมาให้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับดามบูทฝาท้าย คือจะอยู่ด้านในหมดเลยนะครับ คราวนี้ใช้งานไปเลย เพราะว่าของเดิมปล่อยไว้นานนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ก็คือบูชฝาท้ายมันแตกนะครับ แล้วก็จะมีน็อตตรงข้อตรงนี้ที่มันหายไป แล้วก็ใส่ให้ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหนึ่งมันจะแพ้นะครับ แพ้ตรง ขอบฉากข้อเนี่ยสังเกตว่าจะมีรอยร้าวตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลย ถ้าปล่อยไว้นานมันจะฉีกนะครับ แล้วก็ถ้าเราใส่น็อตตัวนี้เข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็สับง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบูชฝาท้ายเก่านะครับ ที่ผมบอกนะครับ ดูตัวเมียนะครับเนี่ย แตกนะครับพอมันแตกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันให้ตัวได้ มันจะพาตัว ขาของตัวฝาท้ายเนี่ยเสียไปด้วยนะครับ คือจะบิดนะครับ ก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ไปเลยทีนี้ ใครที่สนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มาใช้บริการขอบคุณมากนะครับ